บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เพิ่มจุดให้บริการประชาชนทั้งการยืนยันตัวตนและการยื่นอุทธรณ์สิทธิ์นะครับโดยข้อมูลณบ่ายวันที่สิบมีนาคมหกหกนะครับมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์และยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว ห้าจุดเจ็ด ล้านคนนะครับและมีผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ไปยื่นอุทธรณ์แล้ว แปดจุดหก แสนคนนะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นหลายจุดให้บริการเกิดปัญหาความล่าช้าเนื่องจากพี่น้องประชาชนนั้นไปใช้บริการกันเยอะนะครับทั้งการยืนยันตัวตนและการยื่นอุทธรณ์สิทธิ์ล่าสุดภาครัฐจึงได้เพิ่มจุดให้บริการช่วยเหลือประชาชนเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับโดยเฉพาะการยืนยันตัวตนนะครับก็หลักๆคือที่ธนาคารกรุงไทยออมสินและธกสนะครับท่านสามารถไปยืนยันได้ที่สาขาของธนาคารเหล่านี้นะครับในสาขาทั่วไปรวมถึงสาขาที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าต่างๆกรุงไทยออมสินธกสเจอที่ไหนท่านนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนได้นะครับรวมถึงการยื่นอุทธรณ์สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับซึ่งการยื่นอุทธรณ์นั้นยื่นได้ที่กรุงไทยออมสินหรือว่าธกสรวมถึงยื่นได้ที่หน่วยลงทะเบียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอสำนักงานคลังจังหวัดสำนักงานเขตในกรุงเทพหรือว่าที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นโดยสรุปคือยืนยันตัวตนต้องไปที่กรุงไทยออมสินหรือธกสถ้ายื่นอุทธรณ์ไปที่กรุงไทยออมสินหรือธกสหรือที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตในกรุงเทพสำนักงานคลังจังหวัดและศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับก็สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นและล่าสุดมีการเพิ่มจุดให้บริการสำหรับสาขาในห้างสรรพสินค้านะครับคือกรุงไทยออมสินและธกสก็กระจายกันไปนะครับเพื่อให้บริการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับและย้ำนะครับว่าในส่วนของการยืนยันตัวตนเนี่ยเมื่อท่านยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วท่านต้องผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารของท่านกับหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักของท่านนะครับการผูกพร้อมเพย์นั้นใช้บัญชีธนาคารที่ท่านมี อะไรก็ได้ธนาคารอะไรก็ได้หากไม่มีบัญชีธนาคารก็ไปเปิดบัญชีใหม่ธนาคารอะไรก็ได้และให้เจ้าหน้าที่เขาผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะครับทั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมในกรณีที่ได้รับการเติมเงินเป็นเงินก็จะมีการโอนเข้าให้ตัวท่านผ่านระบบพร้อมเพย์นะครับนี่เป็นข้อมูลล่าสุดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับณวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกหก ครับ